ประกบไปเยอะ นี่ ไป ยอก อื้อหือ ส่วนตัวผมชอบฮาวายเอียนครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเองแล้วครับ กับในช่อง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเองแล้วครับ กับในช่อง SARUNพันกว่าเรื่องChannel นี่ครับ วันนี้ดูดิ อุ้ย พิซซ่าครับผม โอ้ นี่ครับ วันนี้ผมก็ได้มาแบบว่าแป้งบางครับ สั่งมาแบบแป้งบาง นี่ โปรโมชั่น 1 แถม 1 ครับ ของพิซซ่าคอมพานีนะครับ 1112 ครับ ก็ได้เป็นหน้าฮาวายเอียนนะครับ แล้วก็หน้าชีสแบบบางกรอบนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้าครับ ลุย นี่ ก็จะได้ผงอะไรเนี่ย ออริกาโน่กับพริกนะครับ เอา เรามาลองอันนี้กัน นี่ ใส่เข้าไป เอา เพื่อเป็นการไม่รอช้าครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ <coughs> นี่ สไตล์สลัน แผ่นถุงเดียวไม่พอครับ เอา เอา นี่ จัดไป เอา นี่ สลันพันกว่าเรื่องครับ กินแบบธรรมดาไม่ได้ครับ นี่ แบบประกบสอง เอา ยอก อื้อหือ อื้อหือ แป้งบางกรอบครับ อื้อหือ ด้วย ไม่ได้กินนานมาก อื้อหือ มาแบบร้อนๆ อื้อหือ ปกติจะกินแบบว่าแป้งหนาๆ แบบ อันนี้เป็นแบบแป้งบางกรอบ กรอบจริง บางด้วย อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ ฟินสุดๆ อื้อหือ โอ้ย มา ขออีกสักสองครับ อื้อหือ นี่ ซอสเขาก็มีให้นะครับ เดี๋ยวลองซอสเขาก่อน เมื่อกี้ซอสผมเอง อื้อหือ มาครับ มากินด้วยกันครับเพื่อนๆ เนี่ย เอากินทีละแผ่นเพื่ออรรถรส หน้าฮาวายเอียนครับอันนี้ อื้อหือ หักเข้าไป นอกคำใหญ่ๆ อื้อหือ ชื่น เลย ตรงๆ อื้อหือ อื้อหือ มา ชีสบ้าง แบบไม่ต้องปรุงอะครับ ชิมกันนะ เนี่ย อันนี้แบบชีสนะครับ นี่ออกแบบเค็มๆ อันนี้ก็จะมีแบบ คาเวียร์ก็จะเป็นแบบ มีสับปะรดตัดนะครับ ตัดเลี่ยน มีแฮม มีชีส หน้าชีสก็จะออกแบบเค็มๆ นะครับ รสชาติจะอร่อยครับ ปรุงซะหน่อย เอา ใส่ซอสมะเขือเทศไป นี่ เอ้ย สไตล์ศรัณย์ นี่ ประกบ เอา ยอก อื้อหือ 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 ฟินสุดๆ ถ้าเป็นแบบว่า แป้งหนาครับ ก็จะอิ่มนะครับ กินได้น้อย อันนี้แป้งเขาแบบบางกรอบ ทำให้เรากินได้เยอะครับ อร่อยแบบ แล้วแต่คนชอบครับ อื้อหือ มา ชุดสุดท้าย ประกบไปเยอะ นี่ ไป ยอก อื้อหือ ส่วนตัวผมชอบฮาวายเอียนครับ เพราะว่ามันมีหลายมิติหลายรสชาติ มีเค็มๆ มันๆ ของชีสนะครับ มีแฮมนะครับ สับปะรดก็มาตัด มีหวานๆ นิดๆ เปรี้ยวๆ ตัดเลี่ยนนะครับ รสชาติทำให้เราแบบกินได้เยอะขึ้นแล้วก็ไม่เลี่ยนอะ อื้อหือ อื้อหือ ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ยอด อื้อหือ